สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนนะครับ ผมพบพ้อกับน๊อตนครพนมคือเก่ามาเมื่อนี้ครับ บ่มีกับข้าวไหมครับ ได้แหนม หมูแหนมเนื้อกับ ส้มผักกะหล่ำพี่น้องผักกะหล่ำกับพริกสดครับ มีซ้ำนี่แหละครับมื้อนี้เลิกงานดึกนะครับ มีกินซ้ำนี่เนาะ <laughs> แซ่บคือเก่าแหละครับหิวข้าวกับถั่วหน่อยนึงนะครับ ผมมา แซ่บๆนำกันครับผม เบิ้ง บายคำแรกแหงหมานก่อนนี่พริกสด บายครับส้มผักก่อนนะเป็นจังได นะครับ ส้มผักอันกะหล่ำผักบัว นี่ครับ เข้าท่าอยู่ครับ ส้มซีนพี่น้อง นี่ครับ เหมือนเมืองมัน มีแต่แนวส้มๆ <laughs> ผักติ้วเหลือแกงเห็ดเมื่อวาน เข้าท่าอยู่ครับ เข้าท่าคืออย่าง ท่าเรือแหลมฉบังนี่แหละ <laughs> เดี๋ยวจังมือสั่ง ส้มตีนงัวบ่าวแดงมากินอยู่ บ่าวแดงแซ่บนัว บายพริกสดน้ำ หมดเมืองมันครับ บอกไว้เลยว่าหมดเมืองมัน ส้มผัก พริกสดกับแหนมเนี่ยโอ้ เหมือนเมืองมันอีหลี นะครับ ดึกแล้วครับ ฟ้าวกิน ฟ้าวกินฟ้าวนอนครับ นะครับ อย่าว่าเด้อครับ กินแนวอันแบบนี้ บ่ได้ซดน้ำนี่ โอ้ อิ่มไวครับ ส้มผักเจ้านี่แซ่บ ส้มผัก 20 บาท ถือว่าได้หลายอยู่ครับ 20 บาท นี่ครับ
อิ่มแล้วอ่ะ หิวแล้ว เห็นพ่อกิน เกิดแล้วแม่
ส้มเนื้อ ส้มเนื้อ
เป็นน้ำส้ม
มีแต่แนวส้มๆ ส้มผัก ส้มเนื้อ ส้มหมู <laughs> ผักติ้ว ครับ
ส้มผักพอดีครับ
สาวอ่อนอดใจบ่ไหว
ชิมชิม
มือแม่นาคเริ่มมาแล้ว
เอามาชิม
20 บาทครับ โอ้ ถือว่าห่อใหญ่อยู่ครับ ซี้นส้มซี้นหมูนี่ นี่ครับ โอ้ มันคือเหือ ว่าเพื่อกินข้าวนี้ เฝ้ากินเฝ้าอิ่มเลยครับ ผม กัดเอารส มาเด้อมากินกันเลยครับ เมนูง่ายๆมือครับ ชิ้นส้ม กับส้มหมูครับ
ต้มเย็นไหม
เย็น ขึ้นเลย จะเรียกเขาไหม ผมยาวเนี่ย เข้าห้องสอบได้ไหมเนี่ย
เอาได้
เป็นนักเรียนผมยาว
อะไรทำไมมันมีน้ำเปล่าด้วย
อยู่ไหนอะลูก
อ๋อก็อยู่ในไข่ไง
อ๋อมันแตก
น้ำต้ม
ลอยนอกจอพี่น้อง
บนลอยเป็นลาย
เนาะ จับ เอายัง
แล้ว
โอ้ อยากอิ่มเลยครับพี่น้อง
จะนั่งเรียงกันทั้งคู่ เออ
กินซ้ำเลยเนาะคน
นั่งไปนั่งมาดิเองเอง เสีย นั่งเริ่มเสียแล้ว
กินบ่ได้นัวคือเพิ่นได้ผม กินแน่นเข้าครับ แม่สอนว่า ใส่ข้าวหลายๆ เดี๋ยวห่อหนึ่งครับ กินซ้ำนี่แหละพี่น้องพี่จ้าบอกว่าบ่ต้องอีหยังมากมายว่าซั่น มีหยังก็กินครับ แซ่บคือเก่า เพราะหยังฮู้บ่ครับ เฮ็ดงานมาเมื่อย ใช้แรงงานมันมือ ออกหูแล้ว
เป็นไง พริกเม็ดมันง่าย
กินแรกๆบ่ออก เริ่มออกหูแล้วครับ อ่ะพี่น้อง อิ่มแล้วครับ ออกหูขนาด เบิ่งต้องมีคำสุดท้ายเด้ ต้องมีคำสุดท้ายครับ ฮะ แค่นี้แหละพี่น้องเอ้ย อิ่มนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อผู้ใดติดตามรับชมรับฟังนะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้านะครับเด้อ ขอบคุณหลายๆผู้ใดกดไลค์กดแชร์ให้นะครับยอดวิวหลายๆนะครับฝากช่องน้อยๆไว้ในเด้อจักช่องนะครับพี่น้อง <laughs> เสร็จแล้วคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม